สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน OFFICIAL เอ้ามีดารามานำมื้อนี้
ตอนนี้เรามาถึงเสริมไทยคอมเพล็กซ์แล้วครับ
เสริมไทยคอมเพล็กซ์ มากับดารา
อันนี้ไม่ใช่ดาราคายอ้อนะครับ
ดาราอย่างบ่
ดาราตุ๊กตาเล็ก
เราไม่ใช่ดาราคายอ้อ
ตั้งใจมาเบิ่งหนังคักๆบ่นี่ยังบ่ได้เบิ่งน้ำเพิ่นอยู่ติ
วางเส้นละมันเป็นลักษณะไหนท่านนก
เอายกโป้หน่อยยกโป้หน่อย
ยกโป้
อ้าวไป
ไปเดี๋ยว
ผิด
พาพ่อแหลมไป <laughs> พาพ่อแหลมไปซื้อตั๋วหนังเพิ่นบอกว่าเพิ่นยังบ่ได้เบิ่ง <laughs> เฮาอยู่ดน
ทีมแน่ฮัน
ไอ้ละซิมเนี่ยมัน
แล้วทีมแน่
<laughs> ไอ้ละซิมเนี่ยมัน
แล้วทีมแน่ ไป
มาอยู่โดนบ่ได้ลิขสิทธิ์ได้เพลงนี้ลิขสิทธิ์ <laughs> เดี๋ยวนะหาเรากันเราหลบรถอยู่ เอ้ย ดารา <laughs> แตกเลยห่างแตกเลย
จะเป็นดาราถึงใครจะว่า
<laughs> ไป มา มาอีกครั้งหนึ่งแล้วครับที่เสริมไทยคอมเพล็กซ์ มาอีกหนึ่งครั้งแล้วนะ ไทยโลปุ้ยคนดังมากับคนดังนี่ไปยากยากเนาะ มากับคนดังนี่ มากับคนดังไปยากเนาะ
ไปบ่เนาะ
ได้ไปบ่เนาะ
ดู
เออหนังสิใช้แล้ว
โอ้หนังสีสายแล้วโอ้ยอย่าไปเบิ้งหนังเด้เดี๋ยวจะไปเบิ้งดอกเยียบที่ค่ายอ่อนแล้วนี่
แม่นครับเดี๋ยวสิมาทันแล้ว
คันว่างเดี๋ยวไปเบิ้งของครับ
ครับครับครับ
ไป มาพี่พ่อกว้างพี่กว้าง ไปหอดง่ายวะเนาะ ไปครับ บรรยากาศ มาอีกครั้งครับหลังจากที่เข้ามาแล้วมื้อวันที่17กรกฎาคมนะครับ มื้อฉายมื้อแรกเข้ามาเบิ่งอยู่ เนาะพี่น้องอาจสิเห็นในคลิป เดี๋ยวเราจะมาอีกครั้ง มื้อนี้ครับประมาณบ่าย 3พบกับทีมงานนักแสดงภาพยนตร์คายอ้อนะครับ เราจะ ขึ้นไปชั้น2แต่ว่าเราจะไปฝั่งนู้น ตอนนี้ ดาราเขาย่างเร็วบ่ได้ แม่บ่ได้เข้าโรงหนังโดนไป
ฮะ
เคยเข้าโรงหนังบ่นี่
ค่อยจะเป็นสาวคุณแล้ว
ฮะ
10 กว่าปีขึ้นหลัง
30 กว่าปีพุ่นน่ะ ตาโคตรแท้ พอพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิ ไปโรงหนังกันนะครับ ทางไหนเนาะ
สวัสดีค่ะ ขอแนะนำร้านทอง Golden 99 กับโปรโมชั่นลดค่ากำเนิดฉลองปี 23 ลดเพียง 313 บาทเท่านั้น
เข้าโรงแล้ว
และซื้อสินค้าร้านทอง 90% รับส่วนลดเพิ่มอีก
ใช่ล่ะ เดี๋ยว ถ่ายแล้วก่อน
130 บาท โปรโมชั่นตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 5 สิงหาคม
ใส่พอแล้วกัน
สนใจติดต่อสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ที่ร้านทอง Golden 99 โซนประตู
สิไทยเล่าเดี๋ยว
แม่น ย่างลงก่อนย่าง
ขอแนะนำร้านทอง Golden 99 จากโปรโมชั่น
<laughs> ระวังเด้อแม่
ฉลองปี 23 ลดเพียง 313 บาทเท่านั้น
โอโอเยโปโลเย
และซื้อสินค้าร้านทอง
พ่อสิไปยัง
90%รับส่วนลดเพิ่มอีก
เอา
สิไปยัง
130 บาท
สิไปอ๋อสี่แล้วมา
ไปไพ่ออกไปไพ่ออก
โอ้เบิ่งใครออกระวังเออแม่ฮอดแล้ว เก้าปึ๊บ <laughs>
ไปไพ่ออก
ตั้งใจมาเบิ่งใครออก
เคยเขาบ่โรงหนังนะ
แม่นบ่นี่ คือเข้าโรงหนังบ่นี่
เคยเขาโรงหนังบ่
ถามอีหลี
เขาจะพูดแล้วตั้งแต่อายุ 20
บู๊ยเคยเข้าโรงหนังอายุ20มื้อนี้พี่
หนังอยู่บ่
พอแล้วเคยเข้าโรงหนังอายุ20บ่นะ โอ้ยลองเบิ่งกันบ่จักหน่อยนี่บ่ได้เข้าบ่ได้คีบโดนแล้วพี่น้อง มาถึงแล้วครับมาถึงแล้วนี่ เซิร์ฟไทยคอมเพล็กซ์ มาแล้วมาแล้ว แม่สวัสดีครับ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  <laughs> เดี๋ยวแม่น้อย มาซื้อตั๋วก่อน
สแกนได้บ่เนี่ย
แม่นสแกนได้ เดี๋ยวดูรอบก่อน นี่เป็นรอบนี้
เฮ็ดให้แม่ดูสิมันเฮ็ดแบบไหน
แป๊บนึงเดี๋ยว จะให้พนักงานพนักงานไหน โอ้ดารามาเลย <laughs> แตกตื่นมาสั่นเลย ไปถ่ายพนักงานไปแหน่ไปหนึ่ง
ระวังเด้อ
เนี่ย
เป็นสองรอบ
ระวังเขาขืนมาจากสางเด้อ
<laughs>
ยังว่าขาพี่น้อง มาทายก็พอแล้ว
อุ้ยสะอ่อน
อันเบิ่งแล้วรอบไหน
บ่ายโมง 10 สำคัญกับเฮา
รอบ
ฮะ
ทำไม
นะ พี่ครับ
บ่ายโมง 10ใช่ไหม
ใช่บ่ายโมง 10
คนเยอะไหมรอบนี้
ก็ได้อยู่ ยังเยอะอยู่
รอบไหนคนเยอะวันนี้รอบเย็นๆเหมือนโอ้หลายเติบอยู่
เยอะแล้วนี่
แล้วรอบต่อไปล่ะรอบ สักเดี๋ยวเราจะ
ดูสิ ดู
เนี่ยเอานี่
ก็มีก็เริ่มมาคนเริ่มมา
มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ 2-3 วันก่อนเยอะไหม
เอารอบบ่ายโมง 10 <laughs>
เยอะมาก
เต็มลงแบบข้างหน้าก็เต็ม
เออ
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เอารอบบ่ายโมง 10ครับสองที่ เดี๋ยวเลือกให้
เดี๋ยวสิเลือกให้ เอานี่สอง
นี่
ไม่จะเอาพี่
อาริม
เอานี่เหรอวะอุ้ยไม่เอาอันนี้
บ่ อันนี้เนี่ยสองที่ตรงเนี้ยครับ
ทุกคนนั่งทึ่งเหรอ
เป็นสแกนจ่ายหรือว่าเงินสดคะ
สแกน
สแกนค่ะ
ที่ละเท่าไหร่ตอนนี้
วันนี้ถ้าเป็นที่นั่งดีลักซ์ธรรมดา130
เข้าไปในแอป
โอ้ถูกเอง
ถูกๆนี่ครับพี่น้องครับ
ถ้าพรีเมียม 150
เอ้าเฮ็ดนี่เฮ็ดบ่เป็นเลย
ฟ้าแรง
มันมีแอปบ่นี่อัน
สแกน โอ้แต่เฮ็ดแอปมาเลยตีนี่รู้ไหม เฮ้ยรหัสหยังนี่
256099
เรียบร้อยครับได้บัตรแล้วเก็บบัตรไว้ถ้าเขา
ไปอะไรอยู่หม้องใดล่ะ
ถ้า หรือสิเขาไปเลยบ่
อยู่ไส
มัน
อีก4 นาที
อีก4 นาทีเดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไป โอเคพี่น้องครับเดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณทุกการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับพี่น้องเดี๋ยวพาพ่อแหลมเข้าไปโรงหนังก่อน